เอาเกี้ยงหลายๆมันมีดินน้ำมันนะ
ครับ
เจ้า ก็อยากได้ไปเลย
สวัสดีครับ พามาดูเครื่องอัดฟางเนาะ
มีแต่เกี้ยงนี้
จากปิติแท็กเตอร์ครับของคูโบต้านะตัวนี้เครื่องอัดฟาง KUBOTA HB หนึ่งสามห้า
ใส่เรา สภาพ
อัดก่อนจักบาท สิบห้าบาทเนาะ
มามัดแล้วอยู่
สิบห้าบาท
แล้วก็เม็ดยี่สิบเขาก็ถือว่าบวกหรือว่า
อืม
ว่าแน่นดีเนี่ย
ก่อนสิบห้าบาท
โอ้ยว่าจำสามตัววัดเดียว
เครื่องอัดฟางครับคูโบต้า ถอยมาสดๆร้อนๆเลยตัวนี้ สี่วันครับ เอช บี หนึ่งสามห้า โอ้ มันตัดออกทั้งสั้นเลยบอก
มันมัดมันเองครับมันได้ความยาวที่เขาตั้งไว้มันก็
โอ้ มัด มันมัดอัตโนมัติเลยบอก
ครับพวกผมก็ตั้งไว้เม็ดนึง
โอ้
มาวัดเม็ดนึงปุ๊บมันก็ตัดเองมัดเองแล้วก็มีตัวเลขบอก
ครับ
ตั้งตัวเลขบอกไว้ว่ามันได้จะก้อนจะก้อน
ตั้งไว้เมตรหนึ่งแม่นบ่นี่
ก็ได้นับยากนอกจากเขาเหยียบก้อนมันแตกเขาก็บ่ได้บอก
โอ
เขาได้ร้อยก้อนเนี่ยเขาขี่รถเหยียบแตกเขาก็บ่บอก
้ ครับ แล้วเชือกพวกนี้ได้หา หาได้อยู่ไสนี่
คือของที่ได้แล้วครับ
โอ้ เขามีขายโดยเฉพาะเลยแม่นบ่
ว่ารับ
ฮะ
ว่าเราอยู่ร้อยร้อย
ม้วนหนึ่งน่ะ
ห้าร้อย
ม้วนละหกเจ็ดร้อย อืม
ว่าแต่แน่นอนนะครับ
กับแป๊บเดียวได้ได้ก้อนหนึ่งนี่ แป๊บเดียวครับประมาณรอบหนึ่งเนาะ
ก็แล้วแต่เครื่องเครื่องหนาก็ได้ไว้เครื่องบางเบิดมือก็ได้
แม่นบ่ โอ้ ขึ้นอยู่กับฟางหนาบ่หนาเนาะ
เครื่องงามบ่งามก็อยู่กับเครื่องอีก
เออ
เครื่องบนเครื่องบางเครื่องปีกหมอกเครื่อง ขึ้นล่าขึ้นล่ากับบ่งามมันถือว่าเครื่องงามอยู่
ครับ งานนี้ได้จักก้อนนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ประมาณสิบก้อน
เขายังบ่คล่องกันเลยเอามาซอยผม
ฮะ
เอามาซอยผมยังบ่คล่องเลย
ปกติอ้ายคนขับบ่นี่
เปลี่ยนกันนี่แหละ
อ๋อ ขับเปลี่ยนกัน
เนี่ยแก่ เอาเจ็ดออก เดี๋ยวกับน้องใต้
อืม
มาครอบครัว
ครับ เอาเบิ่งรถอัดฟางครับ <laughs> ใหม่ๆเลยเนาะเพิ่งออกมาบ่ครับนี่
ครับ
โอ้
ก็ได้อัดไว้ต้องสามมือนี่แหละ
ครับ
ครับผม
ดาวมาเท่าไหร่ครับนี่ เอามาดูกันใกล้ๆเลยครับ โอ้ ดาวมาเท่าไหร่ได้
ดาวครับ
ครับ
เงินดาวมันแสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง ปกติเครื่องมันนี่จักบาท เครื่องอัดฟาง
ที่รถมันสามแสนเก้า
โอ้ซื้อสดสามแสนเก้าอันนี้ดาวเนาะ
แต่ว่าคันดาวก็ อยู่สี่แสนสามมัน
สี่แสนสาม
มันเอาดอกอยู่ประมาณสี่หมื่นนะ
อ๋อดอกสี่หมื่น ส่งเดือนจักบาทครับนี่
ต้องเป็นปีครับ
ส่งเป็นปีปีจักบาท
แล้วแต่เขาจะคุยกับเขาจะ
อ๋อ แล้วแล้วแต่จะตกลงกับพระเจ้าเนาะ
แม่นครับแล้วแต่จะลงพวกไทยล้านไปไทยของผู้ประตาเนี่ย
อ๋ออันนี้ออกมาคูนึงแล้วป่ะนี่
บัวครับออกที่ตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ
ไม่เห็นแล้วครับ
รถไถออกมาก่อน
แม่นครับ
อืม เอาครับเปลี่ยนกันมา <laughs> ก่อนสิบห้าบาทมั้งครับ
แม่นครับ โอ้น้ำมันก็แพงอุบาท
แพง เอาคือว่าลงแล้ว
แม่นครับลงละช่วงช่วงผมเกี่ยวเขาโอ้ตายค่าน้ำมันปีว่าสองแสน
เออ รถเกี่ยวกับมีบ่
ครับ
โอ้เอ้า
ไปเกี่ยวกับสองคัน
รถเกี่ยวสองคันโอ้
อีกคันหนึ่งจอดผมก็จะเกี่ยวเฟือก
โอ้ครับคือบ่เอาลงมา
เดี๋ยวมันนั่นเลี้ยวกันครับจะเก็บซอยกัน
ครับ
แย่แล้ว เราว่าบวกไม่หรอก
แกนี่เขาก็ต้องคิดมันมาครับเสร็จคือกันอ๋อ โอ้เบ็ดเสร็จเลยตอนนี้ไหม รถไถกับสองคันเวลาไถกับไถสองคัน เอาโอ้ เอาหมดปีเลยตอนนี้นะ
ไม่ว่ามาล่องตัวนี้ครับ ว่าอยู่บ้านมันกันจะกัน
อืม
อยู่อัดเรื่องว่าแบบ
ครับ
ว่ามันมาไม่ได้ว่า
โอ้
มันก็ไปเรื่อยๆ
ครับ มีรุ่นใหญ่กว่านี้บ่
ผมก็ต้าว่าไง
โอ้
แค่บอกเก่านอกรู้ไง
ของเก่านอกรุ่นรุ่นใหญ่กว่านี้มีอยู่ อันนี้ของคูโบต้าเนาะ มีรุ่นเดียว
ว่า
ครับ
ว่านะ ว่า
ครับ
สี่แสนกว่าหลัง
อ๋อครับ
ของจองก็แบบ เย็บไปเย็บไปมากก็สอบไปน้ำละ
อืม
เลยเอาตัดแต่
ก็เลยเอา มือแรกเลย
ของเมสซี่ถามเขาเจ้า หกแสนเจ็ด
ครับซอส
ซื้อสดดิเนี่ย
แพงแท้
แม่นครับเอามาแต่นอกเลยดิ
โอ้
เดี๋ยวไปของ KUBOTA มาเลยแรก
อันนี้ออกอยู่สว่างบ่
แท็กเตอร์
สายมือเนาะสี่เลน
โอ้ไกลไปข้างไหนครับที่
สายมือ
ใช่
ออกสว่างไปเนาะ ไปหนองหานเนาะอยู่ซ้ายมือโอ้ใหญ่เนาะ แต่จักไรปีนี้น่ะรถเกี่ยวสองคัน
ว่าท่านได้กิน
บ่ทันได้คิดอยู่
<laughs> ได้ยังไง
ข้ามาอัดฟางก่อน
ครับ ไม่ได้อย่างดอกครับรถเกี่ยวกับจ้างน้อง
<laughs> ครับ
แม่อย่างเนี้ย
สองคนนี้บ่ขับรถเกี่ยว
แม่ครับ
โอ้ ลงจากรถเกี่ยวกับมาขับรถอัดฟางนะ
สี่คนหาคนก็เจ้าของหมดแล้ว
โอ้ เหมือนกับว่ารถเกี่ยวคันหนึ่งอ่ะลูกน้องสองคน คันหนึ่งสองคน
เรียบของแก่แท้ทีนี้ถือว่าผมบ่มีแล้วกัน
แม่นบ่
ครับ เนื้อออกไปเบิด เนื้อแล้วก็เลยไม่ได้ก็เกี่ยว
คือลูกน้อง
กูฟ้า
เวลาลูกน้องคนหนึ่งก็ต้อง อันนี้ให้เลยแม่นบ่โอ้คือดีแท้ว่ะ
เนี่ย เกี่ยวเขาแก่ที่ให้ซึ่ง ดันกันแท้
อืม แม่นบ่อ๋อคือดีแท้
โอ้ยเพิ่นก็ยัง เฮ็ดบ่นั่นจังซี่เพิ่นก็ได้เกี่ยวคือกันนั่นล่ะ ของเล็บไงสิตาย
แม่นอยู่ได้เกี่ยวอยู่กับแบบว่าหน้าเขาเจ้าแบบว่าบ่ได้
อันนี้ พี่น้อง พี่น้องกับพี่น้องเขาเจ้านี่
แม่นบ่อืม
พี่น้องเขาเจ้าเกี่ยวซอยกัน
ครับ